แม่ศิลปินตัวอย่าง ที่ยังไม่เคยสร้างปัญหาให้กับวงสาวน้อยเลยแม้แต่ครั้งเดียว กระแสข่าววงสองมี เอฟ ซี จิตป่วนสายปั่น สร้างปัญหาให้กับวง เป็นอะไรอย่างไรเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บอ้วนชวนคุยด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาวใกล้แสน sub แล้ว ขอสักแสน sub ในสิ้นปีเนาะ ก็จากการโพสต์ของผู้จัดการมะเดี่ยว ในแพลตฟอร์มส่วนตัวนะครับ โพสต์ออกมาว่า มันจะมีแฟนคลับบางกลุ่ม จอมยุยงมักทำให้ศิลปินหลงทางเข้าป่า ก่อนเข้าก่อนเขาจะมีแสง มึงไปอยู่ที่ไหนมา ทำไมไม่มาปั้นเอา ชอบทำตัวเป็นที่ปรึกษาชีวิตคนอื่น อีด็อกเตอร์ใหญ่ โอ้โห นี่คือผู้จัดการมาเดี่ยวโพสต์ไว้นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูด้วย กระแสที่คนไปป่วนในแพลตฟอร์มบ้านฮักของศิลปินวงสองครับทำไมมีแรงกดดันเข้าไปที่ตัวศิลปินแล้วก็ครอบครัวของศิลปิน เยอะแยะหลายด้าน <coughs> ลุงเลยจะมาพูดว่า ความหนักแน่นของแม่ศิลปิน จะใครก็แล้วแต่นะ ต้องให้ได้อย่างกับแม่หน่อยที่รับฟังพ่อโจเชื่อฟัง แล้วก็เดินตามด้วยความฮักความแพงของแม่หน่อยที่มีต่อพ่อโจที่มีต่อน้องอิงที่มีต่อวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงถึงแม้เจอดราม่าสารพัดแม่หน่อยก็เจอดราม่าไม่เอาตังไปให้คนโน้นไม่ดูแลคนนี้ลืมพระคุณโน่นนี่นั่นไม่เอาลูกโน่นนี่มาอะไรเงี้ยโดนนะครับ โดนเหมือนกันแต่พี่แม่หน่อยนิ่งแล้วก็ผ่านไปได้แล้วก็ปรึกษาผู้บริหาร ไว้ใจผู้บริหารถึงจะมี เอฟ ซี สายป่วนสายปั่นอย่างไรก็ไม่ได้กินแม่หน่อยลุงถึงได้บอกว่าแม่หน่อยเนี่ยเป็นแม่ศิลปินตัวอย่างที่ดีคนหนึ่งทั้งทั้งที่น้องหญิงดังปานเนี่ยมีใครมาพูดมาอะไรก็ไม่มีใครว่าไม่มีใครมาทำอะไรได้นะครับ และที่สำคัญคือตัวน้องหญิงเองเนี่ยก็พอมีดราม่าเกี่ยวกับวงว่าจะหนีวงทิ้งวงน้องออกมาพูดเลยเปิดเผยเลยในวัยตอนนั้นสิบกว่าปีนะสิบหกมั่งที่พูดแบบชัดเจนว่าราจะไม่ทิ้งวงจะดูแลวงจะไปกับวงเนี่ยนี่คือความเป็นเอ่อมืออาชีพความเป็น คนที่มีความกตัญญูกตเวทีนะ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับวงสองแล้วออกมาพูดออกมาใส่แบบน้องอิงออกมาพูดออกมา อะไรแบบ แม่หน่อยลุงว่าไอ้เรื่องเหล่านี้มันจะหายไป แต่กลัวว่า เอฟ ซี สายปั่นสายป่วนในบ้านฮักของศิลปินวงสองจะทำให้ แม่ศิลปิน รู้สึกคล้อยตามเอ็นเอียงอะไรประมาณนี้ นะเอ็นเอียงคล้อยตามแล้วก็ไปดูหลายๆอันหลายๆคอมเมนต์หลายๆโพสต์ของหลายๆช่อง ก็ ประมาณนั้นนะ ถ้าเรามีความหนักแน่นจริง มีความรักต่อวงสาวน้อยจริงมีความรักต่อบอสโจจริงมีความกตัญญูกตเวทีที่จุดทำให้เราเกิดได้จริงเนี่ย ต้องกล้าที่จะพูดความจริงออกมาพูดและยืนหยัดข้างวงสาวน้อย แล้ว เอฟ ซี สายป่วนเหล่านั้น มันจะหายไป มันจะหายไปจะไม่กล้ามาโน่นนี่นั่น ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มี เอฟ ซี คนใหม่เข้ามาดูแลมีแน่นอนมีแน่ คนไม่ชอบคนชอบมันมีเยอะแยะ นะแต่ถ้าชอบแล้วมาอาศัย ความปังความดังของสาวแล้วไปป่วนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม สิ่งที่ทำที่ถูกที่ควรก็ควรจะทำ หรือถ้าเป็นพ่อพ่อแม่แม่ศิลปินที่ปังดังแบบนี้ให้ดูแม่หน่อยเป็นตัวอย่าง แล้วก็เรื่องเหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นในสมัยตอนที่ น้องอิงมาใหม่ๆกับ นางเอกเนาะนางเอกต้องพูดได้ตอนนี้กลับเข้ามาแล้วนางเอกก้อยก็เจอ เคสเดียวกันเนี่ยใจไม่หนักแน่นพอ มองอะไรไม่ขาดพอก็จะเจอแรงกดดันแบบนี้แล้วทนไม่ได้ก็ต้อง ทำให้อนาคตที่กำลังไปอ่ะก็หายไปช่วงหนึ่งแล้วกลับมาใหม่กว่าจะยืนกว่าจะทำอะไรได้นี่ ก็ต้องใช้เวลา วงสองลองดูนางยักษ์ดิอันนี้ต้องพูดแบบหัวใจจริงนางยักษ์ก็สุดยอดนะฮะ มีแต่ทุ่มเทเพื่อวง ทุ่มสุดตัว นะแล้วก็ สร้างผลงานดีๆออกมา วงสองอย่างน้องป๋อมแปมเนี่ยก็ไม่ธรรมดา ก็ยืนหยัด อดทนสู้เนี่ยเห็นไหมใครมาป่วนใครบ้านฮักใครมาอะไรเยอะๆจะน้อยไม่สน สนทำคุณภาพที่ดีออกมาเท่านั้นเอง กระแสความดังวงสองดังไหม ตอนนี้คือยังสู้วงหนึ่งไม่ได้เพราะว่าสื่อ โซเชียลมีเดียของวงสองยังไม่มากพอเท่ากับวงหนึ่ง แล้วก็แม่เหล็กดูดคนที่จะเข้าไปดูวงสองอ่ะ ยังไม่มีแม่เหล็กจี๊ดจี๊ดเท่าน้องอิงแต่ถามว่าคุณภาพวงสองโอเคไหมคุณภาพคับแก้วกับคนรุ่นใหม่ แต่ยังไม่มี ตัวจี๊ดที่ดึงดูดฐาน เอฟ ซี ได้ครับได้เหมือนน้องอุ้งอิงอันนี้คือข้อเท็จจริงนะครับถ้ามีตัวจี๊ดตัวจี๊ดจี๊ดแล้วก็พ่อแม่ฮักฮักแบบน้องอิงนะ วงสองก็จะปังดังไหมนะถามว่ามีไหมในอนาคตมีแน่นอนนะครับมีแน่นอนอยู่ที่ว่า ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน จะผ่านจุดต่างๆได้ไหม การใช้ชีวิตจะเป็นอย่างไร ไม่ใช่ขุดค้นไอ้เรื่องไม่ดีมาว่ากันอย่างโน้นอย่างนี้อะไรนี้แล้วก็ความหนักแน่นของ ตัวศิลปินเองแล้วก็ครอบครัวศิลปินที่มีต่อวงสาวน้อย มีต่อวงสาวน้อยลำเพลินโชว์น่ะจะมีมากน้อยแค่ไหนด้วย ความอดทนอดกลั้น การออกมาเปิดเผยสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วสู้ไปกับวงแบบน้องหญิงเนี่ยมีไหม หลายๆครั้งหลายๆครา มีประเด็นปัญหาก็เงียบคือไม่ได้ไม่ได้ ออกมาพูดออกมาอะไรนะแต่พูดในทางที่ถูกที่ควรนะแต่ผู้จัดการมาเดี่ยวนี้ถ้าไม่อัดอั้นตันใจพอคงยังไม่โพสต์ลักษณะนี้ นะ คงอัดอั้นตันใจพอสมควรแล้วก็ในใต้คอมเมนต์ของที่โพสต์ ผู้จัดการมาเดี่ยวนะโอ้โหมีคอมเมนต์ที่มันแบบสุดๆทั้งนั้นเลย ตั้งสตินะจ๊ะ ว่าความหมาย เขาจะสื่อถึงอะไรกรุณาอ่านหลายๆรอบป้าติตกนี่นะ ขออนุญาตครับไล่อ่านคอมเมนต์โยงใส่น้องจุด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  พากันอ่านดีๆอะไรเงี้ยนะบอสโจก็โผล่มาเลย ยังอีกยังอีกเห็นไหม นี่แหละครับเจ้าพ่อโซเชียลตัวจริงยังอีกนะ ก็มีประเด็นดราม่าที่มันเกิดมันเรื่องธรรมดาผ่านมันไปให้ได้แล้วก็เข้าใจยืนหยัดต่อสู้มุ่งมั่นวันหนึ่งจะเป็นวันของเรา นะครับศิลปินที่อยู่ในวงสาวน้อย ลำเพลินโชว์เนาะมันก็มีอย่างนี้แหละ แต่จะมาเทียบบุญวาสนาเท่ากับน้องอิงหรือเทียบกับ วงหนึ่งที่พ่อโจอยู่ก็ มันก็ไม่ใช่อะนะ มันก็ได้ประมาณนึงถามว่าพ่อโจอยากให้ดังเท่าวงหนึ่งไหมอยากใจจะขาดแต่ความเป็นไปได้ก็แล้วแต่ เนาะแล้วแต่บุญภาวาสนาส่งนี่แหละครับ เอฟ ซี สายป่วนป่วนยาวไปในเพียบหลายเรื่องหลายราวก็อยู่ที่ ความหนักแน่นของตัวศิลปินแล้วก็ผู้ปกครองศิลปินแล้วก็ ความจริงใจความกตัญญูของศิลปินมีแม่หน่อยมีน้องอิงเป็นแบบอย่างก็ยืนระยะเดินตามนั้นแล้ว เดินตามคนสำเร็จคุณก็จะสำเร็จด้วยนะ เอา ฝากร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอธรรมกาจังหวัดกาญบอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องหญิงมีส่วนลดให้คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วแล้วเจอคลิปหน้าบ๊ายบาย